สวยสวยสวยเอาลูกได้เฮาเนาะ
ไอ้ดูดิดูดิ
เอาเอาลูกนี้เนาะเออนี่นี่นี่
เออ เอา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  จ่ายเงินมาด้วยกันแล้วเอาให้สุด
เออสวยสวยสวย
เฮ้ยดำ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 
เอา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 ด้ามมันเอา
ดำ
เออ
ไหนตรงไหนเออเออตรงนั้นเลยเออ
ไม่กูได้วะ
เฮ้ยเบาเบาเบา เออเบา
เออ
เบาเออเอาเหลือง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 
เหลืองเหลืองเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตังค์
ต่างอาบงบอกแดงมาแล้ว
เอาตังค์น้ำไอ้สัตว์
แดง ก็บอกว่าแดงมาแล้วนี่นี่ เอาไอ้ตัด
เอากูตังค์น้ำโอ้ย
นี่เอานี่เอานี่เอาตัดเอาตัด
ไอ้ เฮ้ยเหลืองสัตว์เหลือง เปลี่ยนเองสัตว์
เอาไอ้เหี้ยวุ่นวายกันหมดแล้ว
โอ้
เอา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 
เฮ้ยตังกู
เออ
ไม่ใช่
เหลียดเก้
ยังยังอยู่อ่ะ เฮ้ย
เอาไว้เอาไว้
เฮ้ย เฮ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เหลียดเก้อ่า
เอาให้เลยอ่านี่ลูกนี่ลูก เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิอีกรอบอีกรอบหนึ่งดิ
เอาตาทางเอาตา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ภาพเมื่อกี้เป็นการทดลองเฉยๆ
โอ้
โอ้ยเฮียเลิกเล่นเลยสัส
ย มันมันยังบอกเขามันอย่างนี้แรงมันนี้ อืม
อืม